สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ Official ตอนนี้กลับเข้ามาสู่กรุงเทพแล้วครับผม กลับเข้ามาสู่กรุงเทพมหานคร ดอนเมืองบ้านเราเอง กระพึ่งฟื้นครับผม <laughs> กระพึ่งฟื้นครับเนื่องจากไปปฏิบัติภารกิจมา สองคืนสามวัน ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับผมอำเภอจุฬาภรณ์ครับผม ตอนนี้ยังมอมเลยครับ ดูดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับ ว่ามอม ตอนนี้จะไปล้างรถ <coughs> ล้างรถ เพื่อ จะไปรับลูกค้าต่อครับพรุ่งนี้ครับผม ไปสุโขทัยครับผมสองวันหนึ่งคืน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับที่สุโขทัย ไปส่งใครนั้นเดี๋ยว แจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง รับรองคนที่เข้ามาใช้บริการเรานี้ ประทับใจอย่างแน่นอนกับการบริการของเราแท็กซี่สายลุย ตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม หาคิวหาวันว่างได้เลยครับจองคิวสอบถามรายละเอียดกันได้เลย บริการตรง ปกครับผม บริการเองรับเอง อ่าขับเองครับผม หางานเองครับผม รับรองตรงปกอย่างแน่นอนครับผม รถสะอาดนั่งสบาย ส่งตรงถึงที่หมายครับผมปลอดภัยทุกเส้นทาง ผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ครับผมต้องแท็กซี่สายลุยครับผม ตอบโจทย์ทุกการเดินทางบริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม บริการไปทำธุระต่างๆหรือไปเที่ยวหรือให้นำเที่ยวนะครับผม โทรเข้ามาติดต่อจองคิวกันได้เลยหรือมาสอบถามรายละเอียดกันได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ เราบริการท่านอย่างดุจญาติมิตรครับผม ตรงไปตรงมาครับผม ตรงไปตรงมามากที่สุด ราคาลูกค้าอยู่ได้ คนขับอยู่ได้ครับผม ถามว่าวิ่งงานเยอะแยะตังไปไหนหมดครับผม เออ มันมีค่าใช้จ่ายเยอะครับผมแท็กซี่ ตอนนี้ยังไม่หลุดงวดเลยครับผม <laughs> ยังหาอีกครับ <coughs> อีกสองปีกว่าๆครับผม ก็จะหมดแล้วครับผม สู้กันไปครับดูเพื่อนสมาชิกจอดกันยาวเหยียดเลยครับผม อันนี้ผมจะไปซื้อกาแฟก่อน ขาดไม่ได้ ถ้าอยู่ในกรุงเทพต้องร้านนี้ครับผม ต้องร้านนี้เลย กาแฟสี่มุมเมือง กาแฟสี่มุมเมือง นี่ครับ ท่านใดสนใจบริใช้บริการ สอบถามมาได้เลยครับผม ตอบโจทย์ท่านอย่างแน่นอนครับผม กับคนที่ไม่มีรถ คนที่จะเดินทางออกต่างจังหวัด หลายคนหารกันได้ครับผม หารกันได้แชร์กันได้ รับรองประทับใจอย่างแน่นอนครับร้านกาแฟ ตันหยง ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับผมเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ คิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์กันเลย สวัสดีครับ